เที่ยวที่แปลงไร่อ้อยที่กัมพูชานะคะ แล้วเราก็มีโอกาสดีๆมากๆเลยที่เขาสนใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในการบำรุงแล้วก็สุขภาพดินแล้วก็ไร่อ้อย
อ้าวโอ้ยผมก็ถ่ายประจำเลย
ก็
พ่อมาดูผมถ่าย
วิวไปสวยงามค่ะ
อันนี้ก็คือวิวที่ไร่อ้อยนะฮะเป็นทั้งอ้อยทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ย มีประมาณ หลายหมื่นไร่นะครับ นะเป็นไร่อ้อยทั้งหมด เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ เราก็มีlannaนาโนได้มีโอกาสนะฮะ มาแสดงผลงานที่นี่นะฮะจนเป็นที่ ติดใจของ เจ้าของหรือคนที่ดูแลอ้อยที่นี่นะฮะ ต้นทุนต่ำ แถมยังได้ผลผลิตอ้อยเนี่ย มากกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ เรามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ มาแล้วก็ดูปัญหาที่เขาเกิดนะ ตอนนี้คือไร่อ้อยทั้งหมด สวยงามมาก นะครับก็เป็น อยู่ประมาณ100ไร่ที่ใช้สินค้าของlannaนาโนยีนพลัสนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คืออ้อยที่ให้เห็นเลยนะฮะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะ ที่เอามาใช้ กับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ สวยงามที่เห็นเป็นทิวขาวนี่คืออ้อยทั้งนั้นนะฮะเดือนกว่า นะครับ เดือนกว่า เห็นผลทันตาเห็นนะครับ เราจะถ่ายทำให้เห็นผลงานนะผลงาน ทั้งหมดที่เรา ได้มาสร้าง ให้เกษตรกรที่นี่แล้วกันใช้คำพูดนี้ก็เกษตรกรที่นี่นะฮะเขาเห็นว่า ถูกดีพร้อมใช้สโลแกนตรงนี้ถูกดีพร้อมนาโนยีนพลัส นะมันมีสูตรที่ดูแลดินดูแลต้นพื้น ฟื้นตัวไว แล้วก็เป็นตัวเสริมอาหารที่ช่วยเหลือ โรคใบขาว ให้กลับมาฟื้นแข็งแรงได้นะครับ ใครสนใจอยากจะรู้ก็เชิญติดต่อ ทางพวกเรามีฝ่ายวิชาการนะฮะเขาจะเป็นคนที่แนะนำให้ นะไร่ที่เสียไปก็กลับฟื้นกลับมาทั้งหมด นะครับนี่ผมก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เห็น นะรอบๆให้เห็น นะครับ ทั้งไร่อ้อยทั้งนั้นเลยนะทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะครับ นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่อยาก